แค่กดไลค์กันคนละ1ไลค์และกด Subscribe เอาให้ถึง 700,000 sub ไปเลย และคลิปนี้ผมขอ 2,000 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ลูกกินนมหน่อยอ้าปากไม่ให้กินหรอก
และนี่ก็คือเม้นแรกในคลิปที่แล้วนะครับใครอยากออกคลิปแบบนี้อย่าลืมมาให้ทันเม้นแรกล่ะเฮ้ยที่นี่มันช่างสวยงามจริงๆเลยอากาศก็ดีเหมาะสำหรับการนอน นี่คือต้นกำเนิดของรถแข่งที่เร็วที่สุดในโลก
ได้แล้วสตาร์ทเครื่องจุบจุบบิดไปเลยไปเลย Formula One ไปเลยโอ้โหอย่างแรงเลยนี่
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ว้าขวมไงเฮ้ยที่รักไม่ใส่รองเท้าเหรอระวังลื่นนะ
เอ๊ะจนกัน ว้าตัวกูตัวกูออกไปจากตัวกูออกไปจากตัวกู
ว้าอะไรเนี่ย เมื่อทางไปโรงเรียนน้ำท่วมแต่คุณก็ต้องไปเรียน
ไปเลยกูต้องเอาเกรด4กลับมาให้แม่กูให้ได้
อาดิโจดกชนะชิ้นหนึ่งนะเอาไปดิเอาไปเขินอะไรเนี่ยงั้นโยนไว้ตรงนี้แล้วกันนะนั่นแหละกิโล
No way. Oh my God! Oh God!
บอกแล้วอย่ามาซ่ากับวัว
เฮ้ยโยนไปเลยลูกโดนแล้วครับนั่นแหละ แม่ทำไมมันไม่ตรงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่วิ่งมันลื่นนะลูก โอเคฉันจะเปิดเล้าหมูฉันให้ดูนะดู นี่ไงโอ้โหหมูโคตรเยอะเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวอะไรวะ ลูกมันแรงช่วยไม่ได้โอ้ยเจ็บตูดฟรีเลยกู
โอ้ my god นั่นเจ้าเต่าครับทุกคนอู้เต่าเพิ่งเกิดใหม่เลยนะเนี่ยกระดองยังไม่แข็งเลยมันจะไปไหนนะเฮ้ยมันจะไปไหนนะ เตรียมพร้อมระวัง ตั้งการ์ดยิง
โอ้ปาร์ตี้นี้ก็สนุกเลย มาเลยมาเต้นกันมาเต้นกันปุ๊บปุ๊บตะดะจับตะดะจับจับตะดะจับจับจ้าพวกมันหาอะไรอยู่อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ว้ายมันมาแล้วดีแล้วดีแล้วอ้าวอย่ามาเข้าเกงในกูเข้าเกงในกู
ผมรักรัฐบาล เปลี่ยนใจละกูเกลียดประยุทธ์กูเกลียดประยุทธ์ รีบกลับรังกูดีกว่าเมียกูรออยู่ที่บ้านมาโทรมาเมื่อกี้กูไม่น่ารอร้านเหล้าเลยมึงตามกูอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะเฮ้ยหยุดถ่ายได้แล้ว นี่มัน ถุงกระดาษงั้นเหรอชอบชอบแมวอย่างเราได้ชอบชอบมานี่เลย
นี่มานี่เลยเดินมาเดินมาเดินมาปิดตาไว้จัดเลย โอ๊ยชิบหายละ
กูเกี่ยวอะไรกับมึงเนี่ย
พร้อมนะ ไปรับมาเลย โอ้ my god นั่นมันปูใช่ไหมเธอเล่นกับปูใช่ไหมระวังมันไต่นะอุ้ยค่อยๆย่องมันคงไม่เห็น
ไอ้เพื่อนเดี๋ยวกูรอตรงเนี้ยมึงเข้าไปเลย
เฮ้ยค่อยๆย่องมาย่องมา
นั่นแหละเข้าไปเลย เสร็จยังวะเสร็จยังว้ายมึงตัวอะไรนี่
สวัสดีครับ
โอ้ my god เต่าสองตัวนี้มันมาเจอกันแต่ไม่นะ <laughs> โอ้ยพบรักที่เดินเขาจริงๆ <laughs> กิ้งไปแล้วเพื่อน
เฮ้ยจะมาแล้วจับฉันไว้ฉันไว้
ไปโดดลงไปเลยบ๊อบโดดลึกเอาไปลึกดีกว่าเฮ้ยโกหกกูมนุษย์เฮ้ยไม่ลึกเล่นสบายเลยกูไม่ลึกเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจ้าเป็ดน้อยกินเลยกินเลยนี่ไงกินเลยกินเลย
Yeah, go Queen, go. Oh.
สาวข้างบ้านนี่มันสวยจริงๆเอ๊ะอะไรวะใครเก่าอะไรข้างหลังกูเจอ
เฮ้ยวันนี้ผมมาเที่ยวทะเลในตอนกลางคืนนะครับ และผมก็เห็นอะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้ มันน่าจะเป็นหินนะมันน่าจะเป็นแค่หินนะ <laughs> ไม่น่ากลัว
โพสท่าเอาหมากัดกันเอาว่าไงเจ้าหมาแกออกไปจากสนามเดี๋ยวนะอย่ากัดกู
วันนี้เรามาเดินป่ากันนะคะและเพื่อนฉันก็รู้สึก
จังหวะโคตรลงตัว
วามีเดบดีซีคอมมันนี่ซีโกมันนิ่งยิงกองสลันนองกองกิงงองเงงงองเงงในชีวิตเธอ
วิธีแกล้งแฟนแบบง่ายๆแฟนเราเล่นแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการเหยียบมัน
อะไรจับมือโอเค เฮ้ยมึงเป็นอะไรเฮ้ย
เซลฟี่สักหน่อย ไอ้ไก่หน้าโง่ว้าอย่านะมาก่อนกูก่อน
วิธีเล่นกับแฟนง่ายๆเฮ้ยมาดิมาดิมาดิมายอมมาดิมาดิ มาดิมาดูดิเพื่อนฉันจะทำให้ไข่ลงไปในขวดนี่นะนายจับตาดูให้ดีมันไม่มีอะไรเลย3 2 1ไป เห็นไหมนายเห็นไข่ไหม นี่ โอ้ดังอาเลยอ่ะ
โอเคฉันจะเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้ ดูซิว่ามันจะมีตัวอะไรออกมา ได้เวลาแล้วกระโดดโชว์นี่แน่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 ทำได้เปล่าทำได้เปล่าอ๋อฉันก็ทำได้เหมือนกันแล้วจะโอ้โห
ตะโกนแบบนี้ตื่นแน่นอน โดนแกล้งแน่มึงมาละเฮ้ยมาวันนี้จะมาโชว์วิธีการชุดบาสขั้นเทพ1 2 3ไป เฮ้ยเพื่อนถ้าเอาอิฐไปปั่นในเครื่องซักผ้ามันจะเป็นยังไงวะ
สภาพก็จะประมาณนี้แหละเพื่อน มึงเตรียมตัวซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ได้เลย
ปากนอนน่ารัก
อร่อย เฮ้ยกัด เฮ้ยกัด เป็นตัวอะไรกัด กัดทำไมมึงลอยได้ไหมกัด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  ได้เวลาหว่านแหแล้วจะเอาลงไปเป็นอาหารปลาเฉยเลยกูช่วยด้วยเพื่อนช่วยกูด้วย
เฮ้ยไม่แม่อย่าหนูจะกินอันเนี้ยหนูจะกินอันเนี้ยปล่อยให้หนูเถอะขอหน่อย
มันไม่ใช่หนอนลูกเฮ้ยรีบลงไปดีกว่าทำไมกูวิ่งไปชั่วโมงแล้วมันจะไม่ลงเลยวะเฮ้ยรีบไปรีบไปแล้วก่อนที่กูจะโดนดีบตายเฮ้ยทำไมกูไปไม่ได้ทำไมกูไปไม่ได้เนี่ยมึงเป็นอะไร
เมื่อน้องสาวคุณเล่นแบบนี้คุณจะทำยังไงครับ
เฮ้ยไม่ส่งไปซื้อแล้วเนื้อร้านเนี่ยจะอ้าวทำไมมันเป๊ะพอดีจังเลยวะหน้าแตกเลยกูไปแล้ว
เฮ้ยมันทำอะไรวะทำไมคลิกเมาส์บ่อยจังเลยไหนดูสิ ทำงานโอเคดีทำงานโสจานนะลูกนะเฮ้ยจะแบบ นึกว่าเล่นเกมเฮ้ยจะแบบ เร็วนะคนนี้เร็วนะเลยจับตาดูเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอย่าเล่นแบบนี้อย่าเล่นแบบนี้ไม่เอาไม่เอามันอาจจะหกล้มได้นะไม่เอาบอกว่าอย่าเล่นไง
กูว่าแล้ว
ทั้งคลิปมีแต่คนลื่นกูจับไม่ลื่นเป็นไง ท่าโคตรเท่เลย <laughs> ไปเลย
โคตรแซ่บเลย เอ้าเพิ่งมากรอบปากชิบหายละ อ๋อโอ้ยมันต่อยด้วยอ่ะ มันเริ่มพองขึ้นแล้ว เรียบร้อยฮะ ได้กระจังปากแบบดีๆนี่เองเป็นไง ไม่ต้องไปเสริมปากให้ยาก
เฮ้ยโดดน้ำดีกว่าไปเลย
โดดจะก็ไม่เท่เพื่อนอุ๊บเรียบร้อยอย่างนี้แหละเท่สุด
ถ่ายรูปยังไงให้มีคนมอง
ลงไปถ่ายในน้ำเลยครับผมคนมองเต็มเลยมึงไม่ทำอะไรมึงร้อนนะฮะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆวะอย่าย้อนกลับไปดูนะเฮ้ยไปเลยโว้จะเอาลื่น แต่ว่าจะขึ้นได้โคตรเท่
เนื้อเพลงกินใจจัด
อันนี้มันกินไหมล่ะไอเวน
เฮ้ยแอบดูหนังโป๊อยู่เว้ย
อ่าฮะเด็กคนนั้นจะทิ้งขยะเฮ้ย โอ้โหอย่างเท่เลยน้อง
อันนี้เตรียมพร้อมนะ
โอ้เจ็บแล้ว
ไปคาบมานะ
โอเค
ฉันจะโยนไปตรงนู้นไป
อ๋ออะไรนะ
ไปคาบมานะมาอยู่ตรงนั้นไปคาบมาดิ
มึงโยนตรงนั้นกูจะไปคาบทำไมไปเลยมึงผมไปซื้อแตงโมมานะครับแล้วก็มาเจอกับสิ่งนี้ครับ เฮ้ยมันติดสติ๊กเกอร์หลอกแบบนี้เลย <laughs> โอ้รถสิบล้อสมัยนี้มีบริการเช็คกระจกฟรีแล้วเหรอเนี่ยน่าสนใจจัง
เขาบอกว่าอยากจะเจอเนื้อคู่ให้มองตอนฝนตกแล้วมองไปข้างนอกแล้วเราจะเห็นเนื้อคู่ โอ้เนื้อคู่เราเนื้อคู่เราแน่ๆเลย
เปล่ากูลื่น ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์และดักคลิปนี้ไปถึง 100,000 วิวกันเลยเจอกันใหม่คลิปหน้า